วิวสวยไหมทุกคน ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะ ร้อนมากทุกคน โอ้ยร้อนมากแม่ ขอโทษด้วยเห็นเครื่องบินน้อยนึงนะ ไม่ได้ไม่ได้ ตำรวจมาแล้วยังไง โว้ยทำอะไรผิด สายพาน ทำไมสายพานหยุดหมุนนะ อึดจึ
มากี่วันเนี่ยมึงใส่กระเป๋าเยอะขนาดนี้ มึงมาเดือนนึงเหรอ ไปฝั่งกูนึกว่าไปญี่ปุ่น
เพิ่งออกมาจากสนามบินสักครู่นะคะ ทะเล
ว้าว
โอ้ยดีใจอ่ะ
หาดทรายแก้ว
ไม่ใช่เสม็ดหรอ กลัวทรายแก้วไม่ใช่หาดทรายแก้วหาดทรายแก้วอยู่เสม็ด โอ้ย ไหวปะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ CHAYA'S Weekend อีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้พามาเที่ยวกันที่ภูเก็ตค่ะ มีเสียงประกอบเยอะหน่อยเพราะวันนี้มากับเพื่อน4คนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อก็ฝากติดตามด้วย ซึ่งณตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:30 กว่าๆแล้ววิวของเราข้างๆก็น่าจะเป็นแบบ เรือกสวน ต้นไม้ใบหญ้า ต้นปาล์มต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือว่าวันนี้มาภูเก็ตก็จริง แต่ว่าทริปของวันแรกของเรา plan ที่จะไปพังงานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นทางที่กำลังไปจากภูเก็ตมาพังงา ซึ่งระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากประมาณ 20 โล เราก็จะถึงจุดหมาย แต่ว่าจุดหมายเราจะยังไม่บอกนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันมาติดตามดูกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะกำลังจะถึงสถานที่ที่เราปักหมุดเอาไว้แล้วนะ ทุกคนตื่นเต้นไหมอยากรู้หรือเปล่าว่าเราจะไปที่ไหนกัน ถึงแล้วค่ะเสม็ดนางชีบูที อันนี้คือรถที่เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ไป ฮัลโหล ไปกันเลยเฮ้ยเฮ้ยค่ารถขึ้นไปบนข้างบนคนละ50 บาท แต่ว่าจะได้ voucher คืนเงินมาทั้งหมด
จะใช้เป็นส่วนลด
ทานครบ200 บาทได้ลด30 บาท น่าจะเกินจานหนึ่งก็เกินแล้วแม้ตื่นเต้นแต่ว่าตอนนี้ร้อนมาก แดดแรงมากขั้นสูงสุด
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
วิวสวยมาก คือตรงที่ขึ้นรถมามัน ชันมากเนาะ เขาก็เลย ให้เรียกรถขึ้นมาข้างบน แต่ว่าระยะทางไม่ได้ไกลแต่ชัน วิวสวยไหมทุกคน ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะ เสม็ดนางชีค่ะ เสม็ดนางชีเป็นบูติกรีสอร์ทซึ่งข้างหลังก็จะเป็นวิวต้นไม้ใบหญ้าภูเขาทะเล สวยมาก และส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของร้านอาหารนะคะ คุ้มค่าความร้อนแล้วก็ถือว่าสักครั้งหนึ่งควรมาแต่ว่าตอนนี้คือว่าลืมตามไม่ได้แล้วถ้าไม่ใส่แว่นกันแดดนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินอาหารกันข้างบนนะคะ ตอนนี้เข้ามาในร้านอาหารแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้สั่งอะไรบ้างนะ เมนูก็ประมาณนี้ จริงๆก็แนะนำว่าถ้าเลือกได้ขอให้มาช่วงแบบโพล้เพล้ละกัน เพราะตอนนี้ลืมตาไม่ไหว แต่ว่าวิวดีมาก วิวดีมากจริงๆ อาหารจานแรกมาแล้วนะคะ กุ้งทอดใบเล็บคุด เล็บคุดคืออะไรก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะย้ายที่ไปที่อื่นแล้วนะคะ ที่นี่ก็มีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็วิวสวยๆมาตามกันได้นะคะ อ้าวแก๊งไปไหน จ้า
ไปได้หยิบของด้วย
ตอนนี้มาอยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะไปหาดไม้ขาวไปดูจุดชมเครื่องบินค่ะ เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมานะคะ เครื่องบินจะลงประมาณกี่โมงนะ เท่าที่เช็คดูประมาณบ่าย 2ตอนนี้หาซอยเข้าไปที่เป็นจุดชมเครื่องบินไม่เจอนะคะ งงมากเวอร์ ตอนนี้กำลังนั่งรถไปที่จุดชมวิวนะคะ ก็คือจะมีจุดจอดรถ แล้วก็ต้องนั่งรถซาเล้งไปอีกนะ อีก10 นาทีโดยประมาณจะมีเครื่องบินมานะ ก็คือจุดไฮไลท์ของวันนี้ ถึงแล้วนะคะ ร้อนมากทุกคน โอ้ยร้อนมากแม่ เดินต่อไปอย่างไม่ลดละ นี่ทุกคนทะเลหาดไม้ขาว สงบร่มเย็นสุดๆไปเลย ว้าว ทุกคนตรงนี้คือสนามบิน ใกล้มาก ติดเลยนี่นา ติดกับสนามบินเลย น้องๆ ลอตเตอรี่
ใบเท่าไหร่80ไหมคะ
มี62ไหม6 80หรือเปล่า80หรือเปล่า
หนูขายตามราคาพี่ตู่นะคะ80 บาท
โอเค ตอนนี้ข้างหลังน้ำใสมากน้ำสวยมาก เดี๋ยวจะเอาขาไปแตะน้ำทะเลซะหน่อย เพราะว่าตอนนี้ก็คือตัวเปียกตัวเหนียวไปหมดแล้ว คุณวีขอรูปหน่อยค่ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ เห็นไหม ขอความรีวิวคุณหน่อยค่ะ
เห็นค่ะชัดอยู่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองกับเครื่องบิน รู้สึกโง่งมอยู่เหมือนกัน เห็นนะคะ แต่ถ่ายแบบงงๆว่าเอ๊ะติดไม่ติด
เห็นไหมคะคุณ
ชัดอยู่เห็นอยู่
ดิฉันเห็นปลายๆค่ะ แล้วก็คือคุณถามว่านี้กินแล้วเดี๋ยวคุณถามว่านี้มองจอแบบอ้ายจะมองไม่เห็นเลยจะมองไม่เห็นเลย มาเพื่อ เราก็ได้ดูทะเลที่สวยนะทุกคน ขอโทษด้วยเห็นเครื่องบินน้อยนึงนะ ไม่ได้ไม่ได้ ตำรวจมาแล้วยังไง โว้ยทำอะไรผิด แทนถึงห้องของเราแล้วนะคะ ห้องธรรมดานะคะ อยู่กัน2คนเป็นแบบเลือกมาแบบเตียงแยกตอนนี้ออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกันที่ร้านอาหาร Black Ginger จริงๆแล้วเป็นร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมนะ แต่ว่าเราก็ได้จองเอาไว้เพื่อที่จะไปทานขนมกันนะคะ ร้านอาหารเป็นบ้านเรือนไทยสีดำมีความเท่มาก อันเนี้ยคือวางแผนว่าอยากไปมานานมากแล้ว วันนี้มีโอกาสก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ ว่าร้านจะสวยและเท่ขนาดไหนตอนนี้มาถึงโรงแรมเดอะสเลทภูเก็ตแล้วนะคะโทษนะคะ จะไปห้องอาหาร Black Ginger ค่ะ ก็จะมีรถกอล์ฟมาพาเราไปนะคะ เพราะว่าโรงแรมกว้างมาก ก็จะแบบมีด้านหน้าฝั่งล็อบบี้ ส่วนร้านอาหารจะอยู่ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีคนรถมารับ แล้วพอเราไปถึงก็จะต้องมีการข้ามแพ ถึงแล้วทุกคน ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากปะดูกันเนาะ สวัสดีค่ะ
เชิญทางนี้ได้เลย
ค่ะ ว้าว
เดี๋ยวรบกวนได้ละหนึ่งท่านนะคะ
ได้ค่ะ หูอ๋อนี่เราขึ้นแพมาแล้วนี่ <laughs> ตกใจ ตื่นเต้นมากเลย สวยมาก ถึงแล้วนะคะ ต้องข้ามแพมา ไปขึ้นฝั่งกัน ทุกคนชอบมากเลย ผ้าเย็นทุกคนค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟผ้าเย็นนะคะ
แม้กระทั่งผ้าเย็นก็ยังสวยงามทุกคนค่ะ ทาดา ตอนแรกว่าจะมากินแค่ขนมหวาน แต่บริการขนาดนี้ไม่ได้แล้ว เขินเลย ชอบมากเลยทุกคน ลนที่คาง <laughs> เนื่องจากว่าเมื่อกี้ถามคุณพี่คนที่ขับรถกอล์ฟให้เรา
ลนค่ะ
เจ้าของที่นี่เคยทำเหมืองมาก่อน ดังนั้นความ industrial design อ่ะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมืองอ่ะก็จะแบบเท่ๆ มีความตะกั่ว มีความอะไรอย่างเงี้ย ดีงามมากเลยทุกคน มากันนะ มากันนะ คือในเนี้ยพอเป็นบ้านเรือนไทยด้วยความ Black Ginger พนักงานก็คือเท่มากใส่แบบตะเบงมานสีดำอ่ะคือเท่สุดอะไรสุด อีกอย่างหนึ่งก็คือพนักงานบริการดีมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
หลายอย่างจังคะ
ก็ต้องขอโทษด้วยที่หลายอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือแพงสุดเหมือนกัน พรุ่งนี้ก็จะเห็นเราไปกินอะไรแบบประหยัดประหยัดเนาะ นานๆที คน คำว่าน้ำเปล่าไม่มีจริงอควาพันนาขวดเท่าไหร่ ไม่รู้ราคา น้ำเปล่าไม่มีจริง อร่อยอ่ะทุกคน ข้างบนเป็นแบบวิปปิ้งครีม แล้วข้างล่างเป็นไข่ผสม something อ่ะ อร่อย สวยมากจริงๆอ่ะ ชอบมาก ถ้าวันหลังแบบว่ามีโอกาสก็อยากจะมาพักปลื้มปริ่มชอบมาก เอาไป 10 คะแนน ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นแตงโมปลาแห้ง เกี๊ยวทอด และยำส้มโอนะ อันนี้ก็คือจะเป็น complimentary ในแต่ละวันไม่เหมือนกันที่เชฟจะทำมาให้ อันต่อไป เบือทอดกุ้งหายไปตัวหนึ่งนะ เพราะว่าเพื่อนแอบกินไปก่อน <laughs> กับใบชาพูน่ากินมาก คือเอาจริงๆราคาสูงแต่ว่าจานใหญ่มากเลยนะ ถือว่า คุ้มค่า ที่สั่งมาก็จะเป็นยำดอกดาหลา ขออนุญาตกินก่อนนะคะ ทานอาหารแบบมื้อหรูหราหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าเมืองไปทานอาหารแบบของที่ต้องกินกัน
คนมาที่ร้านโกเบนร้านที่ทุกคนต้องมา ก็จะมีเมนูข้าวต้มแห้งกระดูกสันหลังก๋วยจั๊บเกาเหลาเลือดหมู ข้าวต้มกระดูกหมู วันนี้จะ3 ทุ่มแล้ว ก็คือยังไม่หยุดคนมีมิชลิน3ปีซ้อนนะจ๊ะ 2019 2020 และ 2021 ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ ทุกคน ข้าวต้มแห้งนะคะ ต้องยังไงอ่ะ ต้องอย่างนี้เหรอ
ไม่ให้เพื่อนกินหมูด้วยแหละ
ขอเวลากินก่อนละกันนะคะ ข้ามฝั่งมาซื้อไอติม ตรงข้ามโกเบนนะคะ ชื่อร้านถนนกระบี่ ขอบคุณค่ะ อร่อยอ่ะ กินไม่หยุด มาค่าไม่ซื้อ15 บาท นี่30 บาท
ทุกคน เรากลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวันนี้นะที่เราไปตามสถานที่ต่างๆมา ถ้าใครบังเอิญเจอคลิปนี้หรือใครบังเอิญชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ วันนี้ Chaya's Weekend ต้องขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันคราวหน้าพร้อมกับ EP ใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ